สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNP Tractor จำกัดนะครับผม เราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม นึกถึงแบคโฮเล็กนึกถึง CNP Tractor เลยนะครับครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับผมจากจังหวัดกระบี่ด้วยด้วยนะครับผมผมรู้สึก พี ซี ยี่สิบแปด ยู ยู นะครับแท็กเหล็กนะครับ ติดแรแยกเพิ่มเรียบร้อยนะครับผมเอาบุ้งกี่ไซส์ใหญ่เพิ่มด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ก็ได้ทำการจำหน่ายเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณลูกค้าจากกระบี่ด้วยนะครับ ต่อมาขอขอบคุณลูกค้าจาก กำแพงเพชรนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นโกเบโก้ เอส เค ยี่สิบห้าขีดสองนะครับจะเป็นแท็กยางมีใบมีดดานบุ้งกี่สวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ได้ทำการจำหน่ายเรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าจากกำแพงเพชรด้วยนะครับ แล้วต่อมาคันที่สามขอขอบคุณลูกค้าจากลำปางครับผมขอขอบคุณลูกค้าจากลำปางนะครับผมได้ทำการ ซื้อรถคูโบต้า เค เอช ห้า เอช นะครับเหมาะสำหรับการไปทำสวนที่ลำปางเลยนะครับผม ครับผมและทางบริษัท CNP Tractor เราครับก็ยังมีรถขุดอีกจำนวนร้อยกว่าคันเลยทีเดียวเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันครับใครที่มาไม่ทันโกเบลโก้คันตู้เก๋งเมื่อกี้นะครับผมก็ยังมีอีกคันนะครับจะเป็นแท็กยางมีแบบบุ้งกี่ใหม่ครับมีใบมีดดันนะครับผมติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือติดตั้งกระจกอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็สำหรับคันนี้ครับทางบริษัท CNP Tractor เราได้ทำการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่แล้วนะครับเก็บระบบรั่วซึมต่างๆหรือบูชสลักโน่นนี่นั่นให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับของแถมนะครับก็ยังมีชุดประแจให้นะครับผมชุดประแจซ่อมรุงแล้วก็บอกอาจจะระบีให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือให้กับทุกคันเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ก็น้ำหนักเทียบเท่าประมาณสามตันหน่อยๆเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นรุ่น โกเบโก้ เอส เค สามสิบ แล้วนะครับผมแล้วก็มีตู้เก๋งเพิ่มมาอีกก็เพิ่มน้ำหนักเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะครับ เครื่องจะเป็นเครื่องยันมาสามสูบนะครับปั๊มนิ้ว control น้ำมันด้านข้างแล้วนะครับ และชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หกพัน กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมทางบริษัท CNP Tractor เราตั้งราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีกับญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม ยี่สิบสามนะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม และเราจะมีของแถมพิเศษอีกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตบดินจักรยานเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับนึกถึงบ้านเขาเล็กนึกถึง CNPTractor นะครับผม